หลังจากแพ้ เจ็ดศูนย์ แมนยูจะตอบสนองได้ดีมากน้อยแค่ไหนกับยูโรป้าลีกในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายกับเรอัลเบติส วันนี้เรามาคุยกันก่อนเกมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ ก่อนที่จะไปคุยกันในแมตช์คู่นี้ก็อย่าลืมครับ ย้ำเตือนกันเหมือนเดิมกับท้ายคลิปนะครับ ใครอยากจะไปชมฟุตบอลที่อังกฤษ Real Fan Travel มีทริปดีๆ มานำเสนอทุกท่านกันเหมือนเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ใครยังไม่ได้กด Subscribe กดติดตามช่อง wowfootball ก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้นะครับ รวมไปถึงอยากจะสมัครเป็นสมาชิกช่อง wowfootball อยู่ในครอบครัว wowfootball ก็สมัครได้นะครับ แค่เดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับมาพูดถึงเกมนี้กันนะครับ แมนยูเล่นในบ้านหลังจากที่ไปโดนลิเวอร์พูลถล่มมา เจ็ดศูนย์ นะครับ การตอบสนองของ ผู้เล่นแมนยูของอริกเทนฮากเป็นยังไง วันนี้เป็นสิ่งที่หลายๆคนสนใจแล้วก็น่าติดตามมากๆนะครับ ไปว่ากันถึงความพร้อมกันหน่อยนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมวันนี้เนี่ยความพร้อมที่ มีการประกาศกันออกมา ทีมก็ยังคงจะไม่มีอองตรีมาซิยาวนะครับ แม้ว่าจะกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว แต่ยังเร็วเกินไปที่จะลงเล่นนะครับ อีกคนหนึ่งที่จะลงสนามในเกมนี้ไม่ได้ก็คือมาเซลซาบิเซอร์นะครับ มีปัญหาการบาดเจ็บแล้วก็จะพลาดการลงเล่นในเกมนี้ คนอื่นๆ ผู้เล่นอย่างคาเซมิโร่ที่ในเกมกับลิเวอร์พูลเนี่ยดูจะมีปัญหาการบาดเจ็บตั้งแต่ช่วงครึ่งเวลาแรก แต่ภาพการฝึกซ้อมก็ลงซ้อมได้ตามปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ขณะที่บรูโน่เฟอร์นันเดสแม้ว่าจะมีการตำหนิเรื่องของปฏิกิริยาของเขาในเกมที่แพ้ลิเวอร์พูลมา แต่ว่าเอริกเทนฮากเองก็ยังไว้ใจครับ ยังเชื่อมั่นกับการเป็นกัปตันทีมของบรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับดังนั้นเกมนี้เนี่ยสิ่งที่ผมเชื่ออย่างหนึ่งก็คือว่าแมนยูจะส่งผู้เล่นชุดที่ดีที่สุดที่จะจัดได้ลงสนามนะครับ เพื่อที่จะเน้นกับการเอาแชมป์ในรายการนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการตอบสนองให้กับแฟนๆที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ การแพ้ลิเวอร์พูล เจ็ดศูนย์ นั่นเป็นเรื่องที่ก็ต้องยอมรับตรงๆว่ามันยอมรับลำบาก การกลับมาได้เล่นในบ้าน เชื่อว่า สิบเอ็ด คนแรกจะมาเต็มแน่นอนนะครับนั้นประตูอย่างดาบิดเดเคอาร์แนวรับก็คงจะให้โอกาสวานบิซาก้าบ้าง เต็มที่ถ้าจะเปลี่ยนแนวรับก็อาจจะพักวารานไปแต่ผมยังเชื่อว่าชุดใหญ่นะครับ วารานลินซโดมาติเนส ลุคชอ ตรงกลางนำมาโดยคาเซมิโร่แน่นอนนะครับ เล่นกับเฟร็ดขายตัวแผงเกมรุกเนี่ย น่าจะสลับผู้เล่นอย่าง เจดอนซานโชผู้เล่นอย่างอเลฮันโดกานาโชแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสน่าจะได้เล่นเป็น playmaker แล้วนะครับ ส่วนหน้าเป้าก็ยังจะใช้มาคัสแรดฟอร์ดนะครับ ที่ก่อนเกมก็มีการให้สัมภาษณ์ถามถึงฟอร์มในการเล่นปีนี้ว่าทำไมถึงกลับมาร้อนแรงแล้วก็เปรี้ยงปร้างแบบที่เห็นแรดฟอร์ดเองก็พูดถึงประเด็นนี้ว่าเขามองถึงการ pre-season ที่ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็เขา ได้ปรีซีซั่นในสภาพร่างกายที่สมบูรณ์ไม่มีปัญหาการบาดเจ็บก็เป็นปัจจัยหลักๆปัจจัยสำคัญที่ทำให้แรดฟอร์ดฟอร์มดีแล้วก็เล่นได้ยอดเยี่ยมแบบที่เห็นนะครับขณะที่การเจอกับเรอัลเบติสเบติสเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลได้สวยงามนะครับมานูเอล เปเยกรินีอดีตกุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เป็นกุนซือของเรอัลเบติสอยู่เบติสเนี่ยเพิ่งจะเสมอเรอัลมาดริดมาในเกมล่าสุด ศูนย์ศูนย์ นะครับ ในลีกเนี่ยพวกเขาอยู่ในอันดับที่ ห้า ของตารางคะแนนลาลีกาปัญหาการบาดเจ็บของเบติสที่ส่งผลแน่ๆก็คือการไม่มีนาบิเฟคีนะครับเป็นเพลย์เมเกอร์ตัวหลักคนสำคัญของทีมที่เจ็บเข่าต้องผ่าพักยาวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ยังมีข่าวดีหน่อยที่ผู้เล่นที่เป็นแกนหลักแล้วก็เจ็บไปก่อนหน้านี้สองเกมอย่างทางด้านของ เซโกกานาเลสภาพการฝึกซ้อมเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเขากลับมาลงซ้อมให้กับเบติสแล้วนะครับอันนั้นเชื่อว่ากานาเลสน่าจะลงมาเป็นหัวใจสำคัญในแผงเกมรุกแล้วก็มีเด็กดาวรุ่งอย่างโรดี้นะครับที่ก็เล่นได้บ่อยแล้วก็เป็นหัวใจสำคัญของทีมในช่วงนี้ก็จะเป็นตัวทำเกมรุกให้กับเบติสขณะที่คู่ตรงกลางก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าเป็นกลางคู่ที่เล่นเกมรับแล้วก็เล่นหนักเล่นได้ดีนั่นก็คือวิลเลียมคาวาโย ผู้เล่นทีมชาติโปรตุเกสนะครับแล้วก็กุยโดโรดริเกซกลางรับของอาร์เจนตินาก็จะเป็นสองคนที่จะเป็นตัวคอยหยุดเกมรุกของแมนยูนี่เป็นจุดเด่นของเบติสเลยนะครับคู่กลางคู่นี้เนี่ยเล่นได้แข็งแกร่งแล้วก็ถือว่ายืนคุมพื้นที่กันได้ดีมากๆแผงเกมรุกเบติสชุดนี้ก็ตัวหลักๆที่จะใช้ก็คือเอกเกเซียสนะครับอาจจะมีวิลเลียมโจเซ่อีกคนหนึ่งแต่ช่วงหลังโจเซ่ก็มักจะเป็นสำรองซะเป็นส่วนใหญ่ก็ดูแล้วดูจากโดยรวมของเบติสโอเคแหละเป็นฟุตบอลเล่นบนพื้นเป็นฟุตบอลที่ การเข้าทำเนี่ยใช้อาจจะลูกฉาบฉวยมีไม่เยอะนะครับแต่ว่าก็เป็นบอลช่องหาพื้นที่เข้าทำผมว่าบอลแบบนี้เจอแมนยูแมนยูอาจจะเล่นในบ้านไม่คงไม่ต้องกลัวมากนะครับเพราะว่าการเข้าทำพอไม่มีนาบิเฟคีฝากความหวังไว้ที่กานาเลสคนเดียวเนี่ยผมว่ากลางของแมนยูยิ่งถ้ามีคาเซมิโร่และหลังแมนยูชุดใหญ่เนี่ยผมยังมองว่าแมนยูน่าจะหยุดเกมรุกของเบติสได้ ขณะที่แผงเกมรุกของแมนยูผมก็ยังเชื่อเหลือเกินนะครับว่าพลังของมาคัสแรดฟอร์ดพลังของบรูโน่เฟอร์นันเดสที่จะต้องแสดงให้เห็นอย่างที่เรียนไปว่าปฏิกิริยาตอบสนองหลังจากที่การแพ้ขาดลอยต่อลิเวอร์พูลเนี่ยผมว่าเกมนี้แสดงออกมาได้ดีแน่ดังนั้นผมยังมองครับว่าเกมแรกเล่นในบ้านด้วยกับแชมป์ในรายการนี้ที่ผมยังมองว่าแมนยูต้องการเพื่อที่จะก็อย่างน้อยก็เป็นอีกหนึ่งถ้วยรางวัลนะครับในพรีเมียร์ลีกเองอาจจะลุ้นยากหน่อยแล้วก็การมองถึงโควต้าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ยังเกาะอยู่แล้วก็ยังได้เปรียบแถมถ้าไปพลาดในแชมเปี้ยนส์ลีกขออภัยในพลาดในพรีเมียร์ลีกเกิดอะไรขึ้นถ้วยใบนี้ก็อาจจะเป็นหนทางที่จะไปสู่แชมเปี้ยนส์ลีกได้นะแมนยูเน้นแน่นอนในถ้วยใบนี้นะครับและผมก็เชื่อว่าการเจอกับเรอัลเบติสในเกมนัดแรกไม่น่าจะมีปัญหาครับสำหรับแมน เชสเตอร์ยูไนเต็ดในการเอาชนะเรอัลเบติสได้ก็มองว่าน่าจะชนะได้ไม่ยากด้วยนะครับ นั่นก็คือการมาพูดถึงก่อนเกมครับ เรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะเจอกับเรอัลเบติสกันนะครับ ย้ำอีกทีครับ ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตาม ฝากกดแจ้งเตือนช่อง wowfootball ด้วยนะครับ แล้วก็ใครยังไม่ได้กด Subscribe รวมไปถึงอยากจะสมัครสมาชิกช่อง wowfootball ก็ได้เลยนะครับ แค่เดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปแฟนๆแมนยูห้ามพลาดเลยนะครับกับทริปสำคัญที่ Real Fan Travel จัดให้แฟนแมนยูนะครับ มีแมตช์ใหญ่ที่แฟนแมนยูต้องไปชม แล้วก็ได้ชมถึง สอง แมตช์เลยทีเดียวก็ติดตามรายละเอียดได้ในท้ายคลิปเลยนะครับ วันนี้ผมวาวจารุวัฒน์ลาไปตรงนี้เลยแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ
เรียวแฟนทราเวลครับขอเสนอทริปดีๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะไปชมฟุตบอลที่อังกฤษในช่วงกลางแล้วก็ช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับกับสี่คู่ใหญ่นะครับทริปแรกครับกับช่วงกลางเดือนเมษายนนะครับใครอยากจะไปชมเกมระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเอเวอร์ตันนะครับก็ถือว่าเป็นทริปที่น่าสนใจมากๆนะครับกับสองเกมใหญ่ ขณะที่ในช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับกับอีกสองเกมบิ๊กแมตช์ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอันนี้เนี่ยใครเป็นแฟนแมนยูห้ามพลาดเลยนะครับการไปโอลด์แทรฟฟอร์ดชมแมนยูเจอกับเชลซีรวมไปถึงการไปชมเกมระหว่างแมนยูบุกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมที่ลอนดอนนะครับถือว่าเป็นทริปที่สาวกปีศาจแดงต้องไม่พลาดครับอย่าลืมครับสนใจทริปไหนก็สามารถติดต่อได้ทาง Real Fan Travel นะครับเป็นทัวร์ฟุตบอลมืออาชีพสำหรับคนชอบดูฟุตบอลอย่างแท้จริงครับ